ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แนบอิง นิรันดร์ ทีนี้ก็ทักทายกันด้วยเพลงใจรักเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็มาพบกับพวกเรา เค ที และแต่งมิวสิกแล้วกันนะ
ถามแล้วดิแม่ ข่อยก็สั่งแล้ว
ไปซ้อมมวยได้แล้วมั้ง
ได้จ้ะ
จะไปจับเป้าใส่ตา ยินบ่ <laughs>
สเต๊ะไหมคะ
นี่
ไม่ใช่ค่ะทับทิมสยามค่ะ
นี่ ตา นี่
โอ้ยตายโฆษณากับบ่ถือ
นี่ นี่นี่มองซ้อมมวยออก
พ่อคันอาจจะหน่อยนี่
บ่เอา
โอ้ย
บ่มีเงินเบิ่ง
ทีนี้เดี๋ยวพาย้อนลงมากันในช่วงนี้
ค่าทายมา
ร้อยบาทพุ่น
นะ เดี๋ยวฟังเพลงจากพี่ต้นเลย
เงินเลี้ยงเล็กน้อยเอาเงินไปเลี้ยงไอติมเล็กน้อย เอาคุณนี่เข้ามาอยู่พี่
ไม่ได้ฟังเนี่ย
เยี่ยม
เดี๋ยวจะพาไปตามหาความ
เราไปแก้มเรา
เนาะแก้มเราคือสิแซ่บหลาย
เบียร์มา นี่เอา เอาไปนู่นไป ที่ซ้อมมวยนู่นเดี๋ยวตามไป
เอ้ย โอ้ยบ่เฒ่าเนาะบ่เฒ่าแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยคือจังหูจักกันแต่ว่า
มาโมจักกันแล้วครับ ขอบคุณมากครับโอ้ยไทยสิ
ไปไปไปซ้อมมวย
โอเคมันโอเคครับแพ้กันนะแพ้กัน กินยังไม่ได้กินยังไม่ได้
บ่บ่บ่
เอาช่วยกินเนี่ย
เดี๋ยวสิกลับไปซ้อมมวยอยู่
โอ้สอนมวยนี่มึงดังดังทั่วเด้อดังทั่วตัวของมึงอยู่ โอเค
เอา
ไอ้แฮมขนาดนี้
บ่ไปซ้อมมวยบ่น
ปังปิ้งค่ะ
สวัสดีครับ ขายดีบ่อยละ
ได้พอได้จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขายดีบ่
เงียบค่ะวันนี้เพิ่นไปเที่ยวอ่ะ
บ่
บันดอน
อ๋อวันนี้มีอย่าง
หมอลำจ้ะมันนี่หมอลำมันบอกว่าจ้างมาสามแสนสี่แสนตัว
อ๋อ โอ้เป็นมันแพงบ่
หมอลำสามแสนสี่แสนเด้ค่ะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แซ่บบ่
งามจ้ะ งามแล้วบ่จ้ะ
ได้ได้ละ ขายดีบ่ เขาจะไปหนีไปหมอลำหมดบ่ ยาย บ่ไปเทศบาลอีกบ่
ไป
สมัครแล้วบ่
ยังไม่ได้ไปสมัคร
ไปสมัครสมัยวันจันทร์เนาะ ไปเด้อ
เริ่มเริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเดือนหน้ามั้ง เขาเริ่มรับสมัครเลยดิ
เดี๋ยวให้
โอเคเอาให้ไผให้ไผเอาสำเนาบัตรไปเฮ็ดเอาก็ได้
ยังไม่ได้นักเรียน
เออนักเรียน
ฉันยังรอเธอไม่นาน จงจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจความใน ให้คอยดวงใจให้วัน ที่รอคอย
บ่ได้บ่ได้ไปลงทุนแล้ว
รักเธอเธอคงไป คอย นับวันเธอกลับมา
เดี๋ยวจะเบิ่งฟักใหม่
บอกว่าจะมาเอิ้นกูตู้ ท่านว่าตู้ขันตู้ขัน
คอยนับวันเธอ กลับมา
สุกี้ไหมคะอร่อยนะคะ
สอบมวยวันแล้วต้องให้มาหา
ความในใจ
ลูกกับแม่พ่อแม่น่ะได้
คืออยู่คนละแจโอ้ยที่รักกูเดียวคือมันบ่ไปหากันเลยเว้ย
ใครมาคะ
กลับแล้วบ่
ครับเด็กข้างๆครับครู
ครับ
ก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันนะช่วงนี้นะ
ไม่ใช่เงิน
ชอบบทเพลงไหนเป็นพิเศษก็
ไม่ใช่ มันไฟตั้งสิมัน
สามารถแนะนำบทเพลงขึ้นมาได้แล้วกัน
ฮะ ฮะ
ตั้งเอง
ยังเอง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มันมายิ้ม
เดี๋ยวฟังจากพี่ใหม่สุรินทร์บุระด้วยกันนะ
หาหามาดูเลย
ไม่ยิ้มหรอกขนาดพ่อยังไม่ยิ้มเลย
อืมไม่อย่างไรนี่ป้าหน้า เนื้อแก้มเราบ่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อ ก็มวยแล้วก็
จะได้อยู่นานๆค่ะ
มานั่งฟังเพลงบ่
รักเธอกินใจไว้ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา อ่อนใจ แม่เอ๋ยใหญ่ละเมอ ถึงเธอล่ำไป หมดทุกคน หัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์ ขอบคุณครับ อืม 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 เฮ้ ยฉันเธอ ตอนนี้ยังพอทนใจ คือสิ่งที่ได้เจอ ที่เป็นเรื่องเดิมและมองจริง
ใกล้สิหมดแล้วบ่
รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา อ่อนใจ แม่เอ๋ยใหญ่ละเมอ ถึงเธอล่ำไป มีดวงใจนิรันดร์ มอบให้ใครสักคน หมดทุกคน หัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ขอบคุณครับ อืม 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 เฮ้